ซึบอุ๊ย ทุกคน เอาละเอาละ และโอ้ย blinginarush 01 นะคะขอเล่นก่อนได้ไหมล่ะ ดูนะซึบอุ๊ย เอาความเล่นแสงเล่นไรเล่นแสงเล่นมันเป็นแบบฉ่ำๆทุกคนเห็นปะ feel แบบผิวเด้งปะผิวเด้งผิวใสอันนี้ผิวสดไม่ได้ลงอะ ข้างนี้เห็นไหมโอ้ ต่อมาค่ะซึบโซะ
ลิปกลอสบำรุงโทนส้มอิฐตุ่นๆน้ำตาลทุกคนสีสวยมากมี shimmer ด้วย
โซะ ฮู้ เป็นสีแบบโทนส้มอิฐนะทุกคนอะ ก็คือเนื้อแบบลิปกลอสที่เรามีอยู่เลย อันนี้ทาแบบว่า มอบแมปมอบแมป เฉยๆ อยากได้สีแบบ อ่ะ everyday ได้ หน้าสดรอดอะ จุ่มมาแค่หนึ่งจุ่มก็คือทาได้ทั้งปากเลยทุกคน เป็นสีที่แบบว่าไม่ค่อยมีที่บ้านเอามาบำรุงปากแล้วก็มีความชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำกับตรงนี้อะ ฟูฟ้าฟูฟ้าก็สีชัดมากๆ วันนี้มาเห่อะนะคะ ให้ดูเห็นไหมทุกคนดูความแบบฉ่ำไฮไลท์แล้วก็สีปาก เห็นไหมล่ะ จบ